ນີ້ເລີ່ມ ກະຮອກ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໄກ່ບ້ານນາຄືເກົ່າ. ດຽວຕອນນີ້ກໍໄປຫາລັດເຊົ້າເດີທຸກຄົນ. ດຽວມື້ນີ້ຊິໝານບໍ່ໝານກະຈັກແນວໃດ ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນ. ນີ້ແຖວເຮົາມາຢູ່ຫ້າງນີ້. ໄດ້ຍິນສຽງຄົນມາເດ້. ໂອ້ ພໍ່ບ້ານດອງ ພໍ່ບ້ານດອງ. ຝັ່ງໃດນີ້ມີໄກ່ຄົວເຂົ້າມາ. ອັນນີ້ມາເກັບເອົາກະຮອກແຫຼະ ໄປລັກລີ້ຢູ່ກະຮອກ.
ປູກນີ້ນະບໍ່?
ແລ້ວໄປຢູ່ພຸ້ນເດີ ໄປເດີ ໄປຢູ່ພຸ້ນ. ໄກ່ຂວາມັນວຽນຢູ່ ມັນໄດ້ເຂົ້າຢູ່ນອກພຸ້ນທຸກຄົນ. ທາງເທິງນີ້ກໍນົກມັນອອກລະ.
ມັນເຂົ້າແຕ່ລະຮອບນະ ມັນມັກເຂົ້າທາງນີ້. ຕອນນີ້ມັນອ້ອມ ອ້ອມ ອ້ອມໄປພຸ້ນນະ ມັນອ້ອມ. ໄດ້ແລ້ວໂຕໜຶ່ງ ມັນເຂົ້າມາ ພໍດີເປັນສອງໂຕທຸກຄົນ. ມາມັນງອຍຕະບອດ. ໄດ້ນົກເປົ້າອີກໂຕໜຶ່ງເດ້. ຫຼົ່ນແລ້ວໂຕໜຶ່ງ. ຈັກນົກຫຍັງງາມໆ. ນົກແສງກາ. ໂອ້ ແມ່ນອີ່ຫຼີ. ປາໂຕ ແຕ່ເສຍດາຍ ເຮົາຄິດວ່ານົກກະໂຕ່ງໂຂງ. <coughs> ຄິດວ່ານົກກະໂຕ່ງເດ້ ນົກກະໂຕ່ງໂຄກເດ້.
งามมาเลยทุกคนนกอันนี้ แต่ เฮาเห็นดำๆเฮาคิดว่านกกันอะไร อ๋อแต่เสียดายนะ แต่ถ้าเกิดว่า จับได้เป็นๆนะฮะเอาไปขายนะได้ราคาดีอันนี้ เนี่ยตอนนี้นั่งไปนั่งมาครับ เฮายิงนี่มีกระหอกสองตัว แล้วก็มีนกอันนี้ นกดำๆอันนี้ แล้วก็นกเป่าหล่นอยู่พู้นนะ อยู่หันสองตัว และอยู่พู้นตัวหนึ่งนะทั้งหมดเป็น นกเป่าสาม สำนกนี่สี่ตัวทุกคนนะ แต่นกเป่านี่เขาดุขนาดทุกคนใส่ทรายเนี่ย อันตอนเสาร์นะบ่เข้า แบบมันเข้ามาแป๊บๆนะครับมันก็ ไปแต่นี่มาตอนสายๆเที่ยวเขามาตลอดนะ ประมาณ8 โมงนะ อัน7 โมง8 โมงนี่เริ่มเขาดีเลย อันพวกนกเป่า เดี๋ยวบัดนี้ก็เดินทางกลับบอนก่อนทุกคนนี่ เริ่มสายเลยประมาณ10 โมง10 โมงปลายนะ แต่ นกมันก็ยังเข้าเรื่อยๆอยู่แต่ก็หิวน้ำเลยหิวน้ำกับ หิวข้าวเลย เดี๋ยวไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินกัน ส่วนพันแอดนะเพิ่นไปนะผู้ใด ไปเผาอยู่ในแหล่งน้ำนะทุกคน แต่ บ่ฮู้อันใดนะยังบ่ได้ยินเสียงอยู่ โอ้ นี่สองตัวนะ นกกัน นี่นกเป่าสองแล้วก็นกอันนี้หนึ่งแล้วก็กระหอกนี่ก็สองนะ กระหอกสองพอบันดองเอาไปตัวหนึ่งพอบันดองเข้ามานะ ฮะ แล้วอยู่ตัวนะฮะเข้าไปหาบ่เห็นทุกคนนะตัวนะจักอยู่ไส มันน่าสิ ยังบ่ตายคือตัวนี้แล้วมัน อันน่ะไปเรื่อยๆนะ มันคอยเต้นไปเรื่อยๆนะเอาก็ถือว่าหาบ่เห็นตัวนะ เดี๋ยวบัดนี้ก็เดินทางกลับเลยทุกคนนะ หางวางเฮานั่งก็นั่งอยู่ถึง เมื่อเช้านี่ไก่ครัวเข้ามาหั่นแหละ พอวันดองพันยางมาผู้พอดีเลยประสบกัน พอเฮายิงกระหอกได้ตัวหนึ่งเลยหล่นลงหั่น แล้วก็สักพักหนึ่งนะพอดีไก่ครัวมันเข้ามา ที่แรกมันอ้อมผู้ใด มันเข้ามาผู้ แต่ว่ามันออกมาพี่ ออกมาพี่แล้วพอดี พอวันดองยางก็มาหั่น มันก็ไปเลยแบบนี้ ตัวหนึ่งเนาะ เดินทางกลับบ้านนี่ทุกคน เดี๋ยวกลับไปบอนเฮา ไปที่พักนะ ที่แรกเฮาว่า สิย่างไปหาเห็ดนะเห็ดบดออกทุกคนช่วงนี้ฮะ เพราะว่าฝนตกเด้ฝนตกห่ำช่วงหนึ่งเลยก็ มีอันชาวบ้านนั่นแหละเขาขึ้นมา หาไปขายทุกคนนะ หลายเติบอยู่นะ เห็นเขาได้เห็นเขาเจ้าได้นะ เอ้า มาแล้วเดี๋ยวเฮาก็ลองหาเบิ่งบางที อันเจอคอนใหญ่ๆก็มีได้ บางทีมานเด้ พอมาหากินเหมือนนี้ก็ยังมานเลย น่ะได้พะแน่
มันบ่แตะ
เห็นอยู่บ่ เจออยู่
เจอ
ในอัน นั้น
ต่อไก่
จะไปลงไปวางน้ำบ่
โอ้ลงไปวังมันมีน้ำลายน้ำลายบ่อนหลายจุด หมู่เลนผ่านหลังถอดทีถอดที
และจุด โอ้
มันมีหินกระตูมัน
แบบ ได้ยินแต่เสียงเนาะ
ลงไปเลาะเบิ่งห้อยมันเลนเอามาแตะดานแล้วมันเฮาป่านะ
และในอัน วางที่เจ้าไปเพิกว่านเนี่ยเด้
อยู่พุ่นนะ
มาแล้วเลยไปเห็นหางเนาะ ไปเห็นหางเลย
เมื่อ
อัน เห็ดซองหางเด้เห็ดซองหางเลยถ้าเกิดว่าตัวหน่อยเลยข่อยยิง ถ้าตัวใหญ่เลยเจ้าห้ำฟองนกฟองหยังมันลงมากินเด้
นกเลย นกจะเฮาหลาย
แม่นแล้วมันลงกินน้ำช่วงนี้ร้อนๆ
นกไก่กว่า น้ำวัง
แม่น เอา <coughs> นี่ก็หาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำก่อนโอ้ อันนี้ก็ขาดหมดแล้ว โอ้มื้อนี้ลมดีขนาดเนาะ ว่าได้เรื่องอยู่ได้ แนวนี้ก็กักดอกเข้าป่านี่ นอนลมพัดเย็นบ่อยบ่อยโอ้ บ่มันอะไรได้คั่วได้มันนี่ได้
ต้องห้อย ยังนำมาใช้อยู่บ่
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งผู้ตั้งกดไปเลย
ไปเลย
มาคือเลย
บ่เห็นมาเท่าซุมือนี่เลยฟู้
มาคือ
นักอะไร
ได้แต่ตัวทึก ตัวนี้เข้านิ่ง
บ่เห็นมันเข้า
มันมีเงียบๆแล้วมันเริ่มหล่อยเฮาตัวหัว
อ่ะ ที่แรกอันนี้ก็บ่ได้อันนั้นได้
ได้ยินนะ
เห็นมังใหม่อัน
มันมาแบบ
หล่นเปาะลงมา
มันมาแบบเงียบๆเลยไม่ได้ยินนะมันเฮาใช่
<coughs> อากระหอก
มาไหม
ตอนเช้าสึก ที่เขาดีอยู่ได้ กันต้นอันนี้ไปนะมัน
บ่ได้แต่เช้าหรือมันมีเฮาได้
เออ
มันระวัง
มีแต่นกเขาแต่เช้า
ปกติ ก็เหาะนี่สิพื้นฟ้าเฮานะคือมันกินมาให้อยู่ถึง
เขาซ้ายเนาะ
ใช่ก็เหาะเดิน
เดี๋ยวเรามาหาขวดนกมันนี่แกงนกเนาะ แกงนกเป่า
เป่า
โอ้มันมีไข่ได้ เด่น
ยิ่งเอาให้แน่เลยมันมีไข่ มันมีบึ้งเลย
ลืมมันไข่มันหัวมีไข่เห็นว่าอันนั้นแล้ว
ชูนกันนะเตื้อไป กันตูด
โอ้เสียดายอันนั้นนะ แม่นรอห้าจบเจือกันยันเห็นอยู่ นกนะ
เฮ้ยมันไปไก่เพื่อได้มันตกแล้วนกนี่มันจะไปซิเลอร์
มันย่างอยู่หันเลยเนาะ
เราไม่สังเกตมันขนมันเวลามันตกแล้วมันไปขนมันจะล่นไปเด้อเป็นทางไปเลย นกอันนี้นะ
อันเหียลายโตอยู่ กันแม่นว่าอันพอวันดองนางอยู่หันแล้วเขาไปเก็บ เอาหนานั่นนะ ไปผมไปนั่งตบยุง <laughs> โอ้ย ไอ้มาก่อนเลยว่ะ
ตบจังไดยุ่งไปชิงยุ่ง
ปัดเนาะ
เฮาก็นุ่งเสื้อนี่ไปแล้วเฮาบ่จักเนาะ
จะนั่งแป๊กแป๊กอยู่ไว้ ไม่ได้กินแล้วมันนี่ พันแอดครับเป็นอันนั้นก็หอกไป ขวดก็หอกไว้ นี่ก็เข้ามา เห็ดนกเป่านี่กินสามโตนกเป่า
อ๋อ นั่นแหละ สิคือสิเป็นโง่ต่ำมันเละไว้
เราก็ได้ของเราได้ตั้งแต่อ้ายตัวไปหามันแซ่ให้ไปเลยสองมัน
เอานะ เกลือ
คือว่า เวลานี้จะไม่ได้ฮอด11 โมงแล้วยังไม่พากันกินข้าวเช้าอยู่
เอายังเหมือน เคลียม ได้กระหอกนี่ช่วงเนี้ยลาบเลยก็ใส่ ทั้งอันนั้นมันโหลดถ้าเป็นแกงก็ต้องใส่ทั้งโพนเลย
โอน
แซ่บขนาดลองกินเบิ่งมื้อนะโอ้โธ่
โน่
แบบ กินฮอดเลยทุกคน อยู่ในใจเสมอโหลดตายเอาละไทยเลยนะ
ขึ้นแบบ
โอ้เสียงไก่กระตากทุกคนนี่
ตาหมู
บ่ได้ไกลได้
บ่ได้ไกลใกล้ๆนี่
เดี๋ยวพันแอดไปเลย ว่าได้ยินเสียงมันกระตาก สงสัยตื่นหมู่ก็บ่จัก ฮะ โอ้ยในนี่ได้ เดี๋ยวเอาทั้งหมดไปใส่ เออ
ผักสมิผักสมิ
ผักมากับ
ดีกว่านี้ครับ
ใส่หมดสมลงไปเรียบร้อย ปอดทุสีสันเริ่มน่ากินแล้ว พอน่ากินแล้วก็ลองดูได้ โอ้ยบ่ แบบบ่ต้องปรุงเลย
ลูกเปล่าอีกตัว
อันปูน่องมันไข่มันไข่มดเนาะไข่มด
ให้มันส้ม
อันนั้นแหละเอางูอยู่เลยแช่แช่
เออ
งาไม้อันกระตัน แช่
กินก็กินอยู่เพิ่งกินนี่แหละ
ผมเลย
แจ่วกะ แจ่วแมงดาอันนี้ แซ่บขนาด
ใช่เฮาไม่ถึง ย้อนเสง
เออถ้าแต่ไหนเอาเสีย ไม่ได้ เฮ้ยมันยัง
แสบคักปานนั้น โอ้ยอื้อดำหมดหลัง
โอ้ แซ่บขนาด
กินไว้ไม่ได้ แต่ฝักเป็นโค้งอยู่
ใส่แกงก็หอมเนาะ เอาคมๆหน่อยจังหน่อยที่มันดังโอ้
ผักหอมนี่ลาบเอาคักเนาะ
มักว่าลายอยู่ ก็บ่ ค่อยเห็นบางกินเนาะ
หลายมันอีบังสิ มันเป็นโคกเป็นโคก
นี่แต่ละจุดแต่ละจุดอ่ะ มันแต่บางว่าหน่วยใหญ่ๆนะแต่บ่มือบ่มือ <coughs> กกที่มันกินก็กินอะไรนะ วันมันเคยกินเนาะ มันก็กินอยู่หั่น